มาครับทุกคน มื้อนี้รอบเที่ยงวันอาทิตย์ครับ อากาศร้อนๆ ของหวานครับ ของหวานบักแตงกะทิ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ มา มาครับ ของหวานบักแตงกะทิครับ เฮ็ดเอง แซ่บๆ ครับ เข้ากับบรรยากาศเลยครับมื้อนี้ อากาศยามเที่ยงร้อนๆ ของหวานเนาะ บักแตง กะทิกับกะทิคั้นเองครับ กะทิบักพร้าว ต่อยมาคั้นเอง แซ่บๆ ครับ มา มา